อ่ะก็สวัสดีครับวันนี้เนี่ยคุณกำลังฟัง PODCAST นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงทฤษฎีในเชิงจิตวิทยานะครับที่อาจจะใช้อธิบายนะครับโลกในการทำงานของคนรุ่นใหม่นะครับหรือการหมดไฟในการทำงานได้นะครับปรากฏการณ์นี้เนี่ยเรียกว่า Learned helplessness นะครับ Learned helplessness มันคืออะไรนะครับก็คือภาวะของมนุษย์นะครับหรือสัตว์ที่เรียนรู้ที่จะประพฤติตนอย่างสิ้นหวังนะครับหรือการยอมจำนนนะครับถึงแม้ว่ามีโอกาสที่จะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่ไม่พึงปรารถนาหรือจะเป็นอันตรายก็ตามนะครับ เวลาฟังทฤษฎีแล้วเนี่ยมันอาจจะงงนะครับอ่ะเรามาเจาะลึกกันเลยนะครับ Learned the helplessness เนี่ยมันเป็นทฤษฎีที่พัฒนาขึ้นโดยนักจิตวิทยาคลินิกนะครับและนักจิตวิทยาการทดลองที่มีชื่อเสียงชื่อว่าเซลิกแมนนะครับเขาได้ทดลองความซึมเศร้าของสัตว์และมนุษย์นะครับโดยในสัตว์เนี่ยเขาจะเป็นการทดลองกับสุนัขนะครับโดยจะให้สุนัขเนี่ยฟังเสียง5วินาทีก่อนนะครับแล้วตามด้วยการช็อตกระแสไฟฟ้า5วินาทีนะครับและตั้งเงื่อนไขให้สุนัขเนี่ยไม่สามารถที่จะหนีได้เนื่องจากมีสายรัดผูกไว้อยู่นะครับ และในวันต่อมานะครับเมื่อนำการทดลองโดยที่ไม่มีสายรัดนะครับเปิดโอกาสให้สุนัขหนีได้เนี่ยปรากฏว่าสุนัขก็ไม่หนีทั้งที่สามารถหนีได้นะครับเพราะว่ามันเรียนรู้แล้วนั่นเองนะครับว่าไม่มีทางที่จะหนีจากการถูกช็อตได้นะครับ ในมนุษย์เนี่ยก็มีการทดลองนะครับโดยให้ผู้ร่วมการทดลองบางคนเนี่ยแก้ปัญหาบางอย่างที่แก้ได้นะครับและแบ่งอีกกลุ่มหนึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่แก้ไม่ได้นะครับ โดยหลังจากนั้นเนี่ยก็วัดผลด้วยการให้แต่ละคนเนี่ยสร้างคำจากอักษรที่กำหนดให้นะครับผลปรากฏว่าคนที่ได้รับแบบทดสอบที่ตนเองสามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับจะมีแนวโน้มอยากทำกิจกรรมหรือสามารถสร้างคำได้มากกว่ากลุ่มที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ ซึ่งปรากฏการณ์ Learned the helplessness เนี่ยมันเอามาอธิบายได้กับกลุ่มคนทำงานในปัจจุบันหรือเราเรียกว่าการเบิร์นเอาท์นะครับ หลักๆเนี่ยการเบิร์นเอาท์นะครับหรือความสิ้นหวังของคนรุ่นใหม่นะครับหรือคนวัยทำงานบางคนเนี่ยเกิดจากการที่อย่างแรกเลยนะครับภาระงานเนี่ยเยอะมากขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกว่า ไม่สามารถสะสางได้หมดนะครับไม่สามารถแก้ไขได้นะครับไม่จบไม่สิ้นตรงนี้เนี่ยก็จะนำไปสู่ภาวะ Learned helplessness นะครับอันนี้สำหรับกลุ่มที่ทำงานมาแล้วนะครับและสำหรับคนรุ่นใหม่ที่กำลังหางานนะครับหรือเพิ่งเริ่มงานเนี่ยหากไปเจองานที่ไม่เป็นระบบนะครับเจองานที่หนักถาโถมนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมีระบบการสอนงานที่ไม่ดีนะครับการเลิกงานเลทเป็นเวลานานนะครับการโดนเอาเปรียบจาก รุ่นพี่ซีเนียร์กว่านะครับก็จะเป็นการ Learned helplessness นะครับก็คืองานเนี่ยมันก็จะสุมกันใช่ไหมครับต่อให้คุณจัดระบบเรียงลำดับ priority แค่ไหนนะครับสุดท้ายเนี่ยเมื่องานไม่สามารถสำเร็จได้อันเกิดมาจากการที่โดนเอารัดเอาเปรียบนะครับการสอนงานที่ไม่ดีนะครับการเพิ่มภาระงานที่มากเกินความจำเป็นเนี่ยมันก็ถาโถมให้นะครับเรื่องก็เป็นเวลามากๆคุณก็จะรู้สึกแล้วว่าการทำงานในหน่วยงานนี้องค์กรนี้หรือการทำงานใน ภาระงานตรงนี้เนี่ยทำให้คุณสิ้นหวังและคุณก็จะไม่อยากทำมันนะครับถึงแม้ว่าบางทีเนี่ย ตัวงานจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับอาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบการโดนสอนงานให้เป็นระบบนะครับทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไปแตะและสิ้นหวังอ่ะคือแบบ helplessness แล้วอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะครับที่จะช่วยเยียวยาภาวะ learned helplessness ได้ดีขึ้นเนี่ยก็คือการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับให้มันเริ่มประสบความสำเร็จเอาง่ายๆนะครับถ้า เรามองในแง่ขององค์กรนะครับเราจะคีปคนหรือเราจะแก้ปัญหาคนลาออกยังไงอย่างแรกเนี่ยก็ต้องวางโจทย์ในเรื่องของการกระจายภาระงานนะครับ ให้เป็นธรรมนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือต้องแบ่งงานทำกันอย่างชัดเจนนะครับอันที่2เนี่ยการสอนงานการถ่ายทอดงานปัจจุบันเนี่ยจะมีคำว่า KM หรือ Knowledge Management ซึ่งหลายองค์กรใช้นะครับแต่ในหลายองค์กรอย่างหน่วยงานภาครัฐภาคราชการเนี่ยจะไม่ค่อยมีหรือมีก็ยังไม่เป็นระบบเนื่องจากว่ากฎเกณฑ์เนี่ยมันซับซ้อนนะครับอะไรมากขึ้นเนาะ ทางแก้หลักๆเนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะครับทำ KM นะครับกระจายภาระงานให้เท่าเทียมนะครับ หรือสอนงานอย่างเป็นระบบนะครับให้พนักงานที่ทำงานอยู่นะครับหรือคนเข้ามาใหม่เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาสามารถควบคุมงานได้เขาทำบางอย่างแล้วมัน success นะครับซึ่งการประสบความสำเร็จในการทำงานเนี่ยผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมักจะมองว่าคุณต้องขึ้นเงินเดือนแบบก้าวกระโดดนะครับต้องเติบโตอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปนะครับการให้ประสบความสำเร็จแบบเล็กๆน้อยๆนะครับเช่น การเอาง่ายๆแค่การรับส่งเอกสารไปถึงอีกคนนึงแบบสำเร็จเนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่ามันภูมิใจนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยตอนเคยอยู่งานบริหารทั่วไปนะครับเราทำประชาสัมพันธ์เราทำงานเอกสารเนี่ยทำแล้วมันสำเร็จแม้หลายคนอาจจะมองว่าไม่ใช่งานที่ยิ่งใหญ่นะครับแต่พอทำแล้วเนี่ยมันสำเร็จเราจะรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยมี value มีคุณค่ามี self esteem ที่ดีขึ้นในขณะเดียวกันนะครับตัวผมเองล่าสุดเนี่ยมีการเปลี่ยนงานมานะครับมาเจองานที่ไม่เป็นระบบเลยนะครับเป็นงานที่ซ้ำซ้อนนะครับภาระงานมากนะครับเลิกงานได้เป็นเวลาผมก็รู้สึก burnout จนกระทั่งมาอ่านแล้วผมก็เลยคิดว่าผมเจอภาวะ learned helplessness ให้แล้วนะครับทางแก้ปัญหาสำหรับผมเองและคนอีกหลายคนก็คือ หางานใหม่นะครับ1หางานใหม่ถ้าหาได้นะครับ2นะครับต้องจัดการกับงานปัจจุบันเช่นทำให้เป็นระบบมากขึ้นนะครับหรือต้องขอให้คนอื่นเนี่ยมาสอนงานให้เราทำเป็นแล้วเราสามารถควบคุมมันได้ระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับการถ้าคุณเป็นผู้บริหารเนี่ยการทำให้พนักงานเนี่ยประสบความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับอาจจะไม่ต้องการให้ตัวเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่หมายถึงว่าอาจจะเป็นการชมเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นเฮ้ยคุณทำงานได้ดีนะขอบคุณนะที่ทำงานให้ผม คุณนี่ก็โอเคนะอันนี้เนี่ยจะทำให้พนักงานเนี่ยรู้สึกดีกับคุณและเขาจะอยากทำงานให้คุณมากขึ้นนะครับแต่ขณะเดียวกันถ้าคุณบอกเขาว่าทำอันนี้ไม่ดีเลยเนี่ยไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณไม่ได้เรื่องเลยอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็จะเขาคงต้องทำงานให้คุณอยู่เพราะคุณเป็นบอสของเขานะครับแต่ ความสัมพันธ์ก็จะตึงละจากบางอย่างที่เขาจะช่วยคุณได้เต็มที่นะครับเขาก็จะเริ่มแบบ formal คุณละเช่นบางอย่างนะครับ หัวหน้าครับอันนี้หัวหน้าทำเองนะครับไม่ใช่ภาระงานผมนะครับหรือหัวหน้าครับอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าระบบของผมเนี่ยทำเพียงเท่านี้นะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของหัวหน้านะครับมันก็จะเกิดความ tension หรือความตึงขึ้นมาละ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับมีอะไรช่วยเหลือกันเล็กน้อยๆเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามนะครับเรื่องคำพูดคนอย่ามองข้ามถ้ามีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำงานเป็นทีมนะครับสอนงานกันดีไม่เอารัดเอาเปรียบกันเนี่ย มันจะมีทั้ง informal และ formal เข้ามานะครับจะทำให้คุณเนี่ยทำงานแบบช่วยกันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วมันก็จะราบรื่นเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเคยผ่านมาทั้งองค์กรที่มีความเป็นทีมและไม่เป็นทีมนะครับสังเกตได้เลยว่าองค์กรที่มีความเป็นทีมเนี่ยบางทีภาระงานเยอะกว่านะครับแต่มันมีความสนุกมันเป็นการทำให้พนักงานเนี่ยเกิดการผูกพันกับองค์กรมากกว่านะครับในขณะเดียวกันอีกองค์กรนึงเนี่ยให้ค่าตอบแทนที่สูงนะครับ ภาพลักษณ์ดีแต่ว่าไม่มีความเป็นทีมเลยอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่คนเขาจะอยู่เนี่ยก็จะน้อยมากนะครับถ้าเขามีโอกาสดีกว่าก็ไปนะครับแต่เขาอยู่เพราะอะไรอาจ จะจำใจอยู่ซึ่ง productivity มันคงไม่ได้ดีขึ้นนะครับ ผมก็เลยอยากเตือนไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ อันนี้เป็นวิธีแก้สำหรับนายจ้างนะครับส่วนวิธีแก้สำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราเนี่ยก็คือถ้ามันแก้ไม่ได้จริงๆก็คือ1หางานใหม่นะครับ2พยายามทำให้งานปัจจุบันเนี่ยมัน success เล็กๆน้อยๆนะครับต้องไปหาวิธีการให้เขาสอนงานให้เรามันจำเป็นนะครับแม้ว่าเขาอาจจะไม่อยากสอนหรือเขาอาจจะเกลียดเราแต่ว่าเราต้องทำเพื่อให้มันควบคุมงานได้อย่างดีนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็ใครที่เจอสภาวะนี้อยู่เนี่ยก็จะบอกว่ามันเป็นภาวะที่คนทั้งโลกเป็นกันนะครับโดยเฉพาะคนยุคใหม่เนี่ยเป็นกันเยอะมากนะครับแม้แต่คนวัยกลางคนเนี่ยก็เป็นนะครับเรียกได้ว่าสังคมไทยจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้แบบเป็นสังคมที่ learn helplessness นะครับเรามีปัญหาเงินเฟ้อนะครับค่าแรงไม่พอค่าครองชีพนะครับ การแข่งขันก็สูงนะครับความเหลื่อมล้ำก็สูงอีกนะครับเรียกว่าเป็น learned helplessness นะครับ ก็หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ